สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้จะกินให้ยัง ซื้อสตรอเบอรี่มากค่ะพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ สิกินคู่กับกาแฟ เอามาดูเผื่อพี่น้องอยากกินด้วยนะสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆ ซื้อมาเมื่อวานนี่ว่าสิกินมื้อคืนบ่ได้กิน นอนหลับก่อน ลูกใหญ่มาก แต่มันจะหวานไหมแค่นั้นแหละสตรอเบอรี่เนี่ยมันซ้ำไวเนาะพี่น้องซื้อมาปุ๊บปั๊บนี่ แป๊บเดียวซ้ำ ซื้อมาเมื่อคืนนี่นี่ แช่ตู้เย็นไว้ยังซ้ำเลยนี่เห็นบ่ ตกแต่งเอาให้มัน โอเคให้มันสวย เนี่ย เนี่ยไปแล้วว่าท่านเลยเห็นบ่ เสียไวมาก บักหลายหนึ่งเห็นบ่มันได้กินหน่อยเดียว มันเจอฮ้อนเนี่ยนี่มันไปทันทีจ้ะข้างนอกเนี่ยมันจะช้ำก่อน บ่เน่าค่ะแต่ว่ามันซ้ำเราก็ตัดรอยซ้ำออก กินคู่กับกาแฟโรยน้ำตาลจักหน้อย ซ่อมเอา เฉือนเปลือกนอกออก ไม่หน่อยซื้อมา สิบแปดโคนนะคะถาดนี่ถ้ากินมื้อคืนสิพอดี เพราะว่าอย่าลืมว่าอากาศมันร้อนค่ะตอนช่วงนี้เอาออกมาจากเย็นๆแล้วมาอยู่ในรถเนาะ ส่วนสิมาฮอดบ้านพากันเลาะตะล่อนซื้อของอยู่ ขนาดบ่ได้ว่างหยังทับได้นี่ แต่มันก็จะอร่อยเหมือนเดิมแหละ อืมน้ำลายแตกเนาะกินกับพริกเกลือเนาะ เอาละ ได้แค่นี้แหละ ให้มันนะขอเอาไปถิ่มก่อนแป๊บนึง ไอศครีมนิดหน่อย ไอศครีมก็อยู่ที่รสชาติที่เราต้องการเด้อค่ะเด้อ ของแม่น้อยก็สิประมาณนี้สตรอเบอรี่ก็ขึ้นมา สองคนตายาย ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ วิปปิ้งครีม แช่เย็นๆเขย่าเขย่า อืมน่ากินไหม กินกับกาแฟ เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า อยากนั่งบละพี่น้อง Han tar kaffe. Den, uh, vad heter den för slut? ไอศครีมละหน่อยหนึ่ง โรยน้ำตาลทรายแดงแทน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  บางคนอาจจะราดช็อกโกแลตก็ได้นะ
Ett för dig.
เออ
Måste ta fram.
เสร็จแล้วเรามาดูข้างหน้ากันจ้า โอเค น่ากินบ่คะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่พร้อมแล้ว กาแฟก็พร้อมแล้ว อันนั้นอาหารแลงพ่อใหญ่แพนเค้กบ้านนี้เขากินแพนเค้กแทนข้าวนะคะ อิ่มแทนข้าว บ้านเฮานี่เป็นอาหารของหวาน บ้านเขาอิ่มแทนข้าวนี่แหละจ้ะ อาหารว่างกินกาแฟยามบ่ายของสองเฒ่านะจ๊ะ อยากกินใช่ไหมล่ะไปซื้อมากินดามเด้อรับรองว่าแซ่บชัวร์นะจ๊ะนะจ๊ะ กาแฟยามบ่าย วันนี้อากาศดีจ้ะแดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องนะ มาเด้อ กาแฟยามบ่ายของสองเฒ่า โอ้ยขยับเก้าอี้ก่อน ไม่น่ากินกาแฟดับเพราะไง
Jag fick jävla sur va?
อ๋อสู้กัน มันไม่เก็ตโทรซิตสำยอกแทงกระสแตง เดี๋ยวว่าอมแอตไตอินัดเดียวโอเค บอกเพิ่นว่าแม่น้อยเอาทิ้งส่วนหนึ่งคันเฮากินมื้อคืนนี่สิพอดีโอเคเนาะ เพิ่นว่ามันสิสมสิมึง Absolut sus sus อะไร
Ja, lite.
สมหน่อยนึงเพิ่นว่าสตรอเบอรี่
Okej.
Men det är okej med äh, grädde och lite socker.
Mm.
Och ha äh, glass också.
Mm.
มี ไอศครีมหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง แซ่บบอกว่าไง ลางมื้อก็เป็นขนมปังแบบนั้นลางมื้อก็เป็นอย่างอื่นนะคะลางมื้อก็เป็นขนมเค้ก ลางมื้อก็เฮ็ดเองแต่หากบ่ได้ถ่าย คือว่าเฮาสิถ่ายเฉพาะมื้อที่พร้อมนะคะ พี่น้อง เอาล่ะขอเวลาดื่มด่ำกาแฟสองคนตามบ่ายก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ